ฉันเคยคิดว่าชีวิตคือโศกนาฏกรรม แต่จริงๆ มันคือเรื่องตลก เสียงของโจ๊กเกอร์ในภาพยนตร์ปี สองพันสิบเก้า ยังคงดังก้องอยู่ในใจของใครอีกหลายคน และมันก็คงไม่ต่างอะไรกับชีวิตของอองตวนกริสมัน นักเตะที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุดในโลก โจ๊กเกอร์เวอร์ชันฮาวาคินฟีนิกซ์คือชายผู้ถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เขาเติบโตมากับแม่ที่มีปัญหาทางจิต และพ่อเลี้ยงที่ทำร้ายเขาทั้งร่างกายและจิตใจ เขาถูกโลกเมินเฉย แม้จะพยายามเข้าหาแค่ไหนก็ตาม อาร์เธอร์เฟรกคือชื่อจริงของโจ๊กเกอร์ และในทุกวันเขาต้องฝืนยิ้มเพื่อให้คนอื่นรู้สึกดี ทั้งที่ในใจของเขารู้สึกแตกสลายเหมือนนานแล้ว กรีซมันเองก็ไม่ได้เริ่มต้นในจุดที่โลกเปิดรับ เขาถูกอะคาเดมี่ใหญ่ในฝรั่งเศส ปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพียงเพราะว่าเขาเตี้ยเกินไป และตัวเล็กเกินไปสำหรับการเล่นฟุตบอลอาชีพ แม้กระทั่งสโมสรในบ้านเกิดอย่างโอลิมปิกลียง ยังปฏิเสธเขาเลย จนสุดท้ายเขาต้องย้ายข้ามประเทศไปเริ่มใหม่ที่เรอัลโซเซดาดในสเปน ตั้งแต่อายุเพียง สิบสี่ ปี